ครับกลับมาติดตามข่าวแสนกลไลฟ์กับดรเสรีวงษ์มณฑานะครับ การแถลงเปิดคดีจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์อาจารย์ได้ดูไหมฮะ
ดู
รู้สึกยังไงกับคุณยิ่งลักษณ์เรื่องของการ perform
อันแรกเลย เธอต้องไปเปิดพจนานุกรมคำว่าถอดถอน
ครับ
ไม่ตรงกันหรอก
ครับ
เธอบอกเธอถูกถอดถอนสามครั้งเธอไม่ได้ถูกถอดถอนสามครั้งนะ
ฮะ ครับ
คือการยุบสภา
เธอก็ยุบเองนะ
เธอยุบเองไม่มีใครถอนไม่มีใครถอนเธอ
ฮะ
ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเธอผิด
ครับ
เขาไม่มีอำนาจถอดถอนเขามีแค่ชี้
ใช่ฮะ ครับ
จากการวินิจฉัย
ครับ อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย
ก็รัฐประหารนะ
รัฐประหาร
ครับ
เธอไม่ได้ถูกถอน
เขาเธอออกไปแล้วเพราะเธอตอนอยู่
เธอถูกไล่จากอำนาจ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
เธอก็ออกไปแล้วด้วยแล้วตอนนั้นเธอก็มีคนดูแลแทนอยู่แล้วด้วย
ครับ ใช่ฮะ
เฮ้ย ไอ้สิ่งนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นมันไม่ไปเกี่ยวข้องกับการจะได้ลงเลือกตั้งต่อไปไหมอะไรต่างๆไหมเธอไปอ่านกฎหมายดูคำว่าถอดถอนเนี่ยมันจะมีผล
ครับ อืม
ในด้านอื่นๆ
ครับ
ไอ้สามครั้งที่เธอพูดมาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับการที่จะส่งผล
ครับ ฮะ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เบรกที่แล้วอาจารย์บอกถามช้างตอบมาเนี่ยนะ
ใช่ คืออย่างสมมติถ้าเกิดว่าพี่โดนรัฐประหารเนี่ย
<laughs> ฮะ
แล้วก็เสร็จแล้วเขาร่างรัฐธรรมนูญกัน
ครับ
แล้วเลือกตั้งพี่ลงมาใหม่ได้นะ
ครับ
เพราะพี่ไม่ได้ถูกถอดถอน
ฮะ
พี่ถูกไล่ออกจากอำนาจ
ใช่ฮะ
แต่ถ้าหากว่าพี่ถูกถอดถอน
ครับ
เข้ามาเป็นรัฐบาล รักษาการอยู่หนึ่งปี
ฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นให้เลือกตั้ง
ครับ
พี่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะถ้าเกิดพี่โดนถอดถอน
อืม ก็คือต้องโดนเว้นวรรคห้าปี นี่
ใครช่างเขียนให้เธอเนาะ คนเขียนก็น่าจะเป็นนักกฎหมายพี่ไม่ใช่นักกฎหมายพี่ยังรู้เลยว่าเฮ้ยสามเรื่องนั้นไม่เทียบเท่ากับถอดถอนจะมาบอกถูกถอดถอนมาสามหนไม่ใช่
<laughs> ครับ ครับ
ยังไงก็ไม่ใช่
อืม แล้วนอกจากคนเขียนเนี่ย คนท้วงติงคนที่อ่านแทนเธอเนี่ย เราคงไม่ได้หวังให้เธอไปท้วงกันนะฮะ ก็ไม่ท้วงนะฮะ <laughs> ก็ ก็เลยตามเลย เลยได้มาเป็นอย่างนี้นะฮะ
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูเทปกันสักนิดนึงไหมฮะเราตัดไฮไลท์มาระหว่างคุณวิชาภาคุณ
โอ้โอ้ จะพี่ต้องทนกี่นาที
<laughs> อีกแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียวนะ
โอเคขอทน
<laughs> ครับ เชิญฮะ
ก่อนที่จะชี้แจงลงไปในข้อกล่าวหาฉันขอเรียนให้สมาชิกสภาทราบว่าประเด็นที่สภา กำลังจะพิจารณาอยู่นี้ มีความสำคัญและมีผลกระทบต่อการบริหารราชการแผ่นดินและการบริหารเศรษฐกิจอย่างรุนแรงและกว้างขวางในสองประเด็นใหญ่ๆดังนี้ค่ะ ประเด็นที่หนึ่งเกี่ยวกับความถูกต้องชอบธรรมและความจำเป็นในการถอดถอน เพราะในความเป็นจริงแล้วดิฉันได้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งเสมือนถูกถอดถอนมาแล้วถึงสามครั้งค่ะ ทั้งหมดมีผลสมบูรณ์แล้วและวันนี้ดิฉันไม่เหลือตำแหน่งอะไรที่จะถอดถอนอีก หากจะดำเนินการต่อไปก็ถือว่าเป็นการถอดถอนที่ซ้ำซ้อนเป็นการสร้างบรรทัดฐานทางการเมืองและกฎหมายที่ไม่ถูกต้องและไม่เป็นธรรมในอนาคตต่อไปค่ะ สำหรับประเด็นที่สองการพิจารณาของสภาแห่งนี้จะมีผลกระทบ ไม่เพียงแต่ตัวต่อตัวดิฉันหรือนักการเมืองทั่วไปเท่านั้นแต่จะมีผลกระทบต่อเกษตรกรไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวนาไทย ซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวนาและมีฐานะที่ยากจนมีความหวังอยู่ที่นโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับข้าวและผลิตผลทางการเกษตรค่ะ ดังนั้นในการพิจารณาถอดถอนในวันนี้ก็จะมีผลต่อการจัดทำนโยบายเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวนาในอนาคตต่อไป และอาจจะเท่ากับว่าเป็นการตัดความหวังและอนาคตของชาวนาไทยไปอีกนานค่ะ ดิฉันจึงขอความเป็นธรรมกับท่านประธานและสมาชิกแห่งนี้ว่า เรื่องที่คณะกรรมการปปชนำมาดำเนินคดีไม่ใช่กระบวนการตรวจสอบแบบปกติ และดิฉัน ยินดีที่จะให้มีการตรวจสอบแต่ขอให้มีการดำเนินการที่เป็นไปด้วยความเป็นธรรมเป็นไปตามหลักนิติธรรมค่ะ
ครับ อ่า นะฮะ
เสมือน
ครับ
นะเสมือนว่าได้ถูกถอดถอน
ครับ
การที่เธอพ้นอำนาจสามครั้งไม่เสมือนถอดถอน
อืม เพราะไม่มีใครถอดถอนฮะ
เพราะสิ่งนั้นนั้นไม่ส่งผลอะไรไง
ใช่ฮะ
แต่ถอดถอนส่งผล
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้การถอดถอนจึงไม่ได้ซ้ำซ้อนกับการที่เธอพ้นจากตำแหน่งสามครั้ง
ครับ
นะคะอันนี้คือชัดเจนข้อนี้อย่ามาเสมือน
ฮะ ครับ
นะคะ แล้วในขณะเดียวกัน นโยบาย
ครับ
นโยบายไม่ใช่สิ่งที่ประกาศแล้วจะต้องทำอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีการเรียนรู้ว่าถูกหรือผิด
ครับ
ตูนให้เธอไปเรียนการจัดการสมัยใหม่เขาจะเขียนว่า แผนการดำเนินการจัดการนั้นเป็นเรื่องของการ learning and adapting
ครับ
แปลว่าเราต้องมีการประเมินการทำงานเป็นระยะ
ฮะ
แล้วก็เรียนรู้
ก็แก้ไขปรับปรุงกันไป
ว่าถูกหรือผิดถ้าผิดก็ต้อง
ครับ
adapt
ครับ
นี่เธอมาบอกว่าถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวจะไม่มีใครกล้าทำนโยบาย
ฮะ
คือจริงๆนโยบายของเธอเนี่ยเธอดื้อตั้งแต่แรก
ครับ
ถามอาจารย์อมาอาจารย์นิพนธ์เนี่ยเขาท้วงไหม
ตลอดแล้วฮะ
เขาท้วงมาตลอด
ครับ
หรือเราเองไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ยอดเยี่ยมอย่างอาจารย์สองท่านนั้นเนี่ยเราก็เข้าใจว่าคำว่าจำนำคืออะไร
อืม ครับ
เราไม่เคยจำนำอะไรที่ได้ราคาสูงกว่าราคาตลาด
ฮะ
ถ้าได้ราคาสูงกว่าราคาตลาดมันไม่เรียกว่าจำนำสองจำนำต้องเอามาไถ่คืนได้ทุกเมื่อ
ครับ ครับ
สามจำนำต้องมีการเสียดอกเบี้ย
ฮะ
อันนี้มันไม่ใช่มันคือการรับซื้อข้าวราคาแพงในลักษณะประชานิยม
ครับ
แล้วพอซื้อมาแพง
อืม
มันก็ขายไม่ได้
ครับ
ในราคาที่รับมา
ครับ
มันก็ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ
อืม
นอกจากนั้นแล้ว นโยบายผิดพลาดแล้วยังไม่พอ ยังมีเรื่องการทุจริต
ครับ
จี ทู จี เนี่ยเป็นเจี๊ยทูเจี๊ยเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนั้นเขาก็ทักท้วงแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ฮะ
และพี่จำได้มันจะมีคลิปอันหนึ่งเป็นการเถียงกับชาวนา
ครับ
ชาวนาบอกท่านจะเอาข้าวที่ไหนมาคืน
อืม
ที่โรงสีไม่มีแล้วคือชาวนาก็ยังรู้เลยว่าข้าวที่เขาไปฝากไว้อะไม่อยู่แล้วไปไหนก็ไม่รู้
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรที่เราประกาศเป็นนโยบายอันที่หนึ่งก่อนจะประกาศใช้มีคนเขาท้วงเนี่ยจิ้งจกทักเนี่ยเรายังต้องฟังอ่ะ
ครับ อืม
แล้วทำไมถึงไม่ฟัง
ครับ
ข้อที่สองทำไปแล้วเนี่ยหลักการจัดการมีง่ายๆ
ฮะ
นะคะ learning and adapting อ่ะ
ครับ
เรียนรู้แล้วปรับ
ฮะ
แล้วนี่เรียนไหมล่ะ
เรียนแต่ไม่ปรับ หรือไม่ได้เรียนด้วยซ้ำ
เออ เออเรื่องไม่เรียนหรือเรียนไม่ปรับเพราะจงใจที่จะสร้างโอกาสไง
ฮะ ครับ
ใช่ไหม
อา
สร้างโอกาสให้เกิด จี ทู จี
ครับ
สร้างโอกาสให้เกิดการหมุนเวียน
อืม
เพราะอย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยพอหลังจากน้ำลดต่อมันก็ผุด
ครับ
ข้าวเน่ามีไหม
เนี่ย
ข้าวหายมีไหม
เพียบฮะ
เออข้าวที่ทำตั้งร้านหลอกให้มันมีรูโบตรงกลางมีไหม
ก็หลายจุดครับ
เออ
อืม
มันมีหมดแล้วว่าหลักฐานความเสียหายอ่ะ
อา ครับ
เออคือสมมติว่าข้าวเน่าเนี่ยนะครับ
ครับ
มันอาจจะเป็นไปได้จากฝนฟ้าอากาศอ่ะ
อา
ถ้าสมมติว่ามีจำนวนข้าวอยู่ครบแล้วมันมีข้าวเน่า
ก็ยังพอฟังได้นะครับ
อาจจะอ้างความไม่ตั้งใจได้นะ
ก็ถือว่าผิดพลาด
เออมันชื้นอะไรต่างๆก็ว่าไป
อา ครับ
นะคะแต่ข้าวหายเนี่ยข้าวไม่มีตีนนะ
ครับ
ฮะ
อะฮะ
ข้าวมันเดินเองได้ไหม
ครับ
มันต้องมีคนขนไม่ใช่เหรอ
อืม
เออแล้วการเรียงข้าวแบบมีการทำตั้งร้านโบตรงกลางนี่ถามว่ามันเกิดขึ้นโดยวิธีการออสโมซิสหรือวิธีการเปลี่ยนแปลงในธรรมชาติที่ไม้กลายเป็นหินเหรอ
ครับ
มันโบเองไม่ได้นะตุนมันต้องเป็นความตั้งใจนะ
ครับ ครับ
อืมและอีกเรื่องหนึ่งที่พี่อาจจะไปคิดว่าตั้งใจถ้ามองในแง่ร้ายทำไมบางโรงสีไฟมันไหม้ติดกันเป็นจำนวนเยอะมาก
อืม
ใช่ไหม
ครับ
สัญญาสัญญาซื้อขายหรือสัญญา เอ็ม โอ ยู ที่ตอนนั้นที่เขาพูดกันแล้วก็รัฐมนตรียังทักท้วงกันนะ
ครับ
ว่าตกลงมันเป็นสัญญาอะไรกันแน่เนี่ยนะคะ
ครับ
ถามว่าอันนั้นเนี่ยตั้งใจไหม
อืม
เออชื่อคนซื้อข้าว
ครับ
ที่เป็นที่น่าสงสัยความพัวพันอะไรต่างๆโอ้จนมันเยอะมากเยอะมากคือพี่ไม่ได้อ่านสำนวนสองร้อยกว่าแต่ตามข่าวมาเรื่อยๆฟังหมอวรงค์บ้างอ่านข่าวบ้างดูที่มันเป็นคลิปบ้างไม่ใช่ไม่ใช่เขาเล่าว่านะคะคือภาพมันมีชัดเจน
ครับ ครับ ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยในตอนเวลากล่าวหากันยังเขาเล่าว่านะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้เขาเล่าว่านะ
อ๋อ มันมีภาพมีเสียงหมด
คลิปแสดงให้เห็นว่านะมันตรงนี้นะ
ใช่ครับ ครับ
ไม่รู้สิจะเถียงไปทำไมอ่ะ
อืม ครับ แต่ช่วงสุดท้ายของการชี้แจงของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ คุณยิ่งลักษณ์พูดถึงเรื่องของการปรองดอง บอกว่าถ้าเกิดว่าจะมัวแต่เอาผิดเอาถูกกันขนาดนี้ความปรองดองก็จะไม่เกิด คุณหมอวรงค์เนี่ยชี้บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยใช้ ชั้นเชิงทางการเมืองที่คนเขียนให้เนี่ยนะฮะ พูดถึงเรื่องของการปรองดอง แปลว่า
ก็หนึ่งเนี่ยถูกถอดถอนก็เสมือนแล้วนะคะ
ครับ
ไอ้การปรองดองพี่เขียนบทความไป
ครับ
อาทิตย์นี้ไปอ่านดูได้ในไทยโพสต์
ครับ
พี่บอกอย่าอ้างปรองดอง
ครับ
นะคะ
ครับ
เพื่อพ้นผิด
อืม
นะคะ
ครับ
คือเขากำลังเหมือนตั้งข้อแม้ว่าถ้าจะปรองดองอย่ามาเอาผิดฉัน
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกพันธมิตรเขาพูดได้ไหมคดีหนำบินน่ะถ้าอยากปรองดอง
ครับ อืม
ก็อย่าเอาผิดพวกกปสพูดได้ไหม
แต่เขาไม่เคยพูดนะฮะอาจารย์
เขาไม่เคยพูดก็โอเคศาลฟ้อง
ครับ
ก็เรียกมา
ครับ
สอบสวนทวนความกันเมื่อไหร่ยังไง
ครับ
เราเชื่อในความบริสุทธิ์ใจของเรา
ครับ
คือเราคิดว่าสิ่งที่เราทำ
ครับ
เราพร้อมจะผ่านกระบวนการศาล
ฮะ
นะคะ
ครับ
เราพร้อมจะให้การ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราให้การเป็นแล้วศาลท่านวินิจฉัยว่าสิ่งนี้ผิดอ่ะก็โอเคผิดก็ผิด
ครับ
คือเราทำไปแล้ว
ครับ
แต่เราเองไม่รู้กฎหมายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาตีความว่าการทำนี้ผิดเราก็ต้องยอมรับ
ครับ
แต่พวกเขากำลังจะบอกว่าไม่ต้องสืบสวนทวนความอะไรจบๆกันไปจะได้ปรองดอง
ครับ
พวกพี่ไม่เคยพูดนะว่าถ้าเกิดให้พวกพี่ผิดแล้วพวกพี่จะไม่ปรองดองกับใคร
ฮะ
ไม่ใช่
ครับ
พี่ก็เลยเขียนไปสุดท้ายบทความพี่พี่บอกอยากปรองดองใช่ไหม
ครับ
เอางี้ใครก็ตามที่โดนถูกกล่าวหาข้อใดก็ตาม
ครับ
อย่าหนีไปนอก
ฮะ
อย่าอ้างเรื่องความไม่มีอำนาจของผู้สอบสวน
ครับ
แล้วก็อย่าอ้างเรื่องถูกกลั่นแกล้งอย่าอ้างเรื่องไม่เชื่อในกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทุกคนนั่นแหละปรองดองเกิดแน่นอน
อืม ฮะ
ใช่ไหม
ครับ
คือถ้าสมมติเขาเข้าไปแล้วแล้วศาลเห็นว่าเขาไม่ผิด
ครับ
เราก็ยอมรับ
ครับ
คำวินิจฉัยของศาล
ฮะ
หรือถ้าพวกเราเองเข้ากันไปแล้ว
ครับ
นะคะแล้วถูกมองว่าผิดโอเคอาจารย์สมบัติท่านยังบอกเลยเอ้าถ้าทำงานมาแบบนี้แล้วมันจะติดคุกติดตารางข้อหากบฏตามที่เขาว่าก็ก็ว่ากันไป
ครับ
ใช่ไหม
อืม
วันก่อนพี่ไปขออนุญาตไปต่างประเทศก็เจอคนที่นั่นเขาถามมาทำไมคะเขาไม่รู้พี่อ๋อมาขออนุญาตไปต่างประเทศทำไมอะคะพี่บอกคดียังค้างๆอยู่คนนั้นเขาพูดบ้านเมืองเนาะ
ครับ ครับ
คือเขาพูดสั้นๆแต่เราเข้าใจอะนะคะ
ฮะ ครับ
คือเขามองว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นคดีแต่เราเองไม่ว่าอะไร
ครับ ฮะ
นะในเมื่ออัยการเขาอยากจะฟ้องก็ฟ้องไป
ครับ ครับ
ถึงเวลาเรียกสอบสวนเราก็จะไป
ฮะ
ไม่หนี
ครับ
และไม่เคยคิดว่ากระบวนการยุติธรรมไม่โปร่งใส
ครับ
ไม่คิดว่าเขามีธงกัน
ครับ
นะคะ ก็สู้คดีกันไปปกติ แต่ทำไมต้องบอกว่าจะปรองดองต้องอภัยกันต้องให้พ้นผิดอะไรต่างๆนี่คำขู่นะนี่คือคำขู่นะ
อืม ครับ อืม ฮะ ใช่ฮะแต่ทีนี้เนื่องจากคำขู่ของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะ ก็มีหลายคนเป็นห่วงว่า สนช.ในการตัดสินถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย นอกจากความถูกผิดแล้วจะเอาเรื่องของการปรองดองเนี่ยมาตัดสินเรื่องนี้ด้วยหรือไม่ อย่างเช่นหลายคนห่วงเรื่องการปรองดอง ไม่ว่าจะคิดเองหรือจะมีนายคิดให้ หรือมีใบสั่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ ก็โหวตให้คุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องถอดถอนพ้นผิดไป หลายคนเป็นห่วงเรื่องนี้ อาจารย์เป็นห่วงเรื่องนี้ไหม
ห่วง
ครับ
นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าอ้างว่าไม่อยากตัดสินให้เขาผิด
ครับ
เพื่อความปรองดอง
ครับ
บ้านเมืองเนี่ยมันจะอยู่อย่างไรถ้ากระบวนการยุติธรรมเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับ อ่ะเอาอย่างนี้ ถ้าหากว่าสิ่งที่เราเป็นห่วงมันเป็นจริง
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ไม่ถูกถอดถอนในสภา
มันจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่เลยนะอาจารย์
ไม่พี่มองอีกเรื่องหนึ่ง
ยังไงฮะ
พี่หวังพึ่งศาล
ครับ
เพราะสุดท้ายคุณยิ่งลักษณ์จะไม่พ้นคดีอาญา
ยังมีอีกดาบหนึ่งของปปช.อยู่นะฮะ
ใช่ ก็คือหมายความว่าโอเคถ้าเกิดว่าทางสภาเขาเชื่อ
ครับ
ก็ถอนมาสามหนแล้วนี่พอพอพอละไม่เอาละ
ครับ อ่าครับ
นะ สนชอยากจะมาทำหน้าที่เพื่อสร้างความปรองดอง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็โหวตเอาว่าไม่ถอนกันแล้วกัน
ครับ
ซึ่งมันก็ยากนะ สามในสี่เนี่ยมันมันยากนะ
ตามแน่ ครับ
มันไม่ใช่กึ่งหนึ่งนะ
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติคุณยิ่งลักษณ์ไม่ถูกถอดถอนโดยสนช
ครับ
พี่จะไม่แปลกใจนะ
ซึ่งตอนนี้หลายคนก็คิดอย่างนั้นนะฮะ
พี่จะไม่แปลกใจนะ
<laughs>
ไม่แปลกใจเลย
ครับ
นะคะส่วนเหตุผลจะไม่แปลกใจไม่ขอพูดนะเอาเป็นว่าพี่จะไม่แปลกใจเลย
ครับ ครับ
แต่พี่เชื่อว่าวิธีการคิดของศาลจะไม่เหมือนกับวิธีการคิดของสนช
เพราะศาลไม่ต้องคิดเรื่องของ
ถ้าศาลคิดเรื่องการปรองดองนี่ก็ต้องบอกว่าคนนี้อย่าไปจับมันติดคุกนะเดี๋ยวมันออกมามันกลับมาฆ่าโจทก์นะเนี่ย
รัฐศาสตร์นะฮะ ครับ
คนผิดลอยนวลหมดเลยนะ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เหมือนอย่างเศรษฐีนีคนหนึ่งที่เขาโดนฆ่า
ครับ
พ่อเขาก็ให้การกับตำรวจว่าครั้งหนึ่งเนี่ยก็เคยจัดการกับลูกน้องที่ขโมยเงิน
ครับ
แล้วเขาก็ติดคุก
ครับ
และบัดนี้เนี่ยเขาออกมาแล้ว
ฮะ
คือพูดเป็นนัยยะเหมือนว่าเออนี่เป็นสิ่งหนึ่งในข้อสงสัย
ครับ อืม
พี่ว่าศาลเขาคงไม่บอกว่าโอ้ยกลัวว่าจำเลยคนนี้จะไปทำร้ายคนนั้นคนนี้
ครับ
หรือญาติของจำเลยจะไปจัดการอย่างนั้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าหลักฐานจะบอกว่าผิดแต่อย่าตัดสินให้ผิดเลยเนาะกลัวญาติเขาจะไป ทำไม่ดิบไม่ดีกับคนอื่นศาลไม่มีครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนชเขาจะคิดก็ให้เขาคิดไป
ครับ
แต่พี่ก็จะไม่แปลกใจ เพราะคะแนนกึ่งหนึ่งยังยากเลย
ใช่ครับตอนที่รับหรือไม่รับเนี่ยนะครับ
นะคะ ร้อยเจ็ด
โอ้โฮ เฉียดฉิวนะครับ
ร้อยเจ็ดนี่มันเกินมานิดเดียวเอง
ครับ
เรามีสองร้อยกว่าได้ร้อยเจ็ดนิดเดียวเองบอกให้รู้ด้วย
ครับ
นะคะ
แล้วคนที่ไม่โหวตก็ไปกฐิน สี่สิบ กว่าคนเนี่ยนะ ทหารทั้งนั้นนะครับ
ไม่แล้วพี่ก็ไม่รู้นะกฎหมายเขาทำไมเป็นเศษสามส่วนสี่ในจำนวนเต็มทำไมไม่ใช่เศษสามส่วนสี่ในจำนวนที่เข้าประชุมอ่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เออนี่เขาถกเถียงกันอยู่นะ
ครับ
เพราะถ้าเกิดเป็นสามเศษสามส่วนสี่ของจำนวนผู้เข้าประชุมเนี่ย
ครับ
คนที่เขาไม่อยากจะมีส่วนในการที่บอกว่าไม่ให้เกิดความปรองดองเขาอาจจะไม่เข้าประชุม
ครับ ครับ
และคนที่เข้าประชุมก็เศษสามส่วนสี่ตรงนั้นยังพอหาได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นเศษสามส่วนสี่ของจำนวนสมาชิก
ครับ
ใครที่เขาไม่อยากจะแสดงตนทางซ้ายทางขวาเขาก็ติดธุระในวันนั้นซะก็จบ
ครับ อืม ครับ กลับมาที่คุณยิ่งลักษณ์อีกนิดหนึ่งนะอาจารย์นะครับ จากลีลาที่เราเห็นคุณยิ่งลักษณ์อ่านโพย
โอ้พี่ชม
อ้อ แกเตรียมตัวมาดีนะครับคราวนี้
ลำนี้พี่ชม
ครับ
นะอันนี้เราพูดด้วยความไม่ลำเอียง
ครับ
คล่อง
ไม่ผิดเลยนะครับ
ไม่ผิดไม่ตะกุกตะกักแม้ตาจะเหลือบดูโพย
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่ได้ยกโพยขึ้นมาอ่านอย่างน่าเกลียด
เหมือนทุกที
แล้วก็เว้นวรรคเว้นตอน
ครับ
อ่านถ้อยคำแยกสระตัวอักษร
ครับ
ทุกหมด
ครับ
อืมอันนี้ต้องขอชมเชยจริงๆเอาไม่รู้จะกี่รอบก็ไม่รู้แต่ว่าออกมาแล้วมันมันดูดีอะ
ก็ ว่าน่าจะหลายรอบนะอาจารย์ <laughs> ครับอืม
นะคะ นี่เราไม่พูดเนื้อหานะ
ใช่ครับ
พูดลีลาและความคล่องในการนำเสนอซึ่งตอนที่เธอเป็นนายกอยู่สองปีกว่าเนี่ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นขนาดนี้นะครับ
ลีลาแบบนี้ไม่เห็นแต่รอบนี้โอ้โห สุดยอดค่ะ
ครับ อา ก็เลยมีคนเดาว่าหลังจากนี้นี่คือการแถลงเปิดคดีเธอมา วันที่ สิบหก ต้องมาตอบข้อซักถามต่อกรรมาธิการข้อซักถามทั้ง เก้า คนเนี่ย อาจารย์คิดว่าเขาจะมาไหมครับ? นี่ตอบนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้อ่านนะครับ <chuckles>
ไม่แน่ใจ
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีโพยให้ท่องก่อน
ครับ
โดนคำถามสดเนี่ย
ครับ
พิจารณาจากพฤติกรรมของเธอที่ให้คุณเฉลิมตอบยติแทนมาโดยตลอดเนี่ยนะคะ
ครับ
พี่ว่าไม่มานะ
อืม แต่ถ้าไม่มาก็ ก็ดูจะเสียฟอร์มนะครับ โอ้โฮ ตอนแรกแถลงเปิดคดีอย่างดี
ไม่รู้สิเพราะถ้าเกิดเธอเปิดคดีได้ดีจากการเตรียมตัวขนาดนี้แต่สุดท้ายพอเธอมาเจอคำถามสดแล้วเธอตกม้าตายนี่
ครับ
มันแย่เลยนะตุล
อืม ครับ
เพราะรอบนี้เธอทำได้ดีแค่ไหนพี่ว่าคนหลายคนก็ต้องคิดว่าเกิดจากการเตรียมตัวไม่ใช่เกิดจากความสามารถที่
ใช่ครับ
เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติโดยไม่ได้ซ้อมโดยไม่ได้เตรียม
ครับ งั้นเดี๋ยวเรากลับมาติดตามว่าคุณยิ่งลักษณ์ <chuckles> มาเองหรือไม่มา สิบหก นี้นะฮะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณมากครับ
อ่าฮะ โอเคครับ
หมดเวลาของข่าวแสนกลนะครับ เราสองคนลาไปพร้อมกัน สวัสดีครับ